บ้านเกษตรพอเพียงขอแนะนำรถเกี่ยวข้าวไทยขนาดเล็ก จ้าวช้างมีชัย รุ่น Mini TCB สองสี่ศูนย์ จ้าวช้างมีชัย Mini TCB สองสี่ศูนย์ เป็นการคิดสร้างสรรค์โดยทีมช่างที่มีประสบการณ์จริง จากคนขับมาเป็นช่างปรับแต่ง ช่างแก้ไข จนได้รถเกี่ยวที่มีคุณภาพ คล่องตัว ใช้งานง่าย ได้งานเร็ว เราใส่ใจในการผลิตโดยคำนึงถึงผู้ใช้งานจริง ต้องดูแลรักษาง่าย การซ่อมแซมในจุดต่างๆ ต้องสะดวกและรวดเร็ว อะไหล่หาซื้อได้ง่ายตามท้องตลาดทั่วไป ที่สำคัญเรามีการรับประกันหลังการขายแบบเข้าถึงผู้ใช้โดยตรง โดยชิ้นส่วนอะไหล่ที่สำคัญ อาทิเช่น ชุดปั๊มตัวเดิน ปั๊มยกหัวเกี่ยว ปั๊มขับมอเตอร์ เราใช้ของใหม่ทั้งหมด ไม่ใช้อะไหล่มือสอง เราจึงกล้ารับประกันผลงานการผลิต จ้าวช้างมีชัย เป็นรถเกี่ยวข้าวแบบสองระบบ จะรองกระสอบหรือเก็บในถังบรรจุก็ได้ เราเน้นเรื่องขนาด คุณภาพและราคา จึงมีขนาดเล็กกระทัดรัด ใช้งานคล่องตัว ราคาประหยัด เหมาะกับพื้นที่แปลงนาเล็กๆ การขนย้ายสะดวกเพียงรถบรรทุกหกล้อ ก็สามารถขนย้ายได้ เพราะมีน้ำหนักเพียง ห้าพันเจ็ดร้อย กิโลกรัม หรือ ห้า ตันเจ็ด เท่านั้น ใช้เครื่องยนต์ฮีโน่ รุ่น ดับเบิลยู โอ หก ดี และ อี ขนาด หก สูบ หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้าเต็ม การเก็บเกี่ยวที่มีคุณภาพ ด้วยหัวเกี่ยวที่ถูกออกแบบให้เหมาะกับข้าวยาวและข้าวล้ม มีขนาดความกว้างของหัวเกี่ยว สองเมตรสี่สิบ เซนติเมตร รองรับด้วยตู้นวดขนาด สี่ ฟุต แปด นิ้ว ช่วงล่างเราใช้ตัวเดิน แปด เอส ที สี่ เพลา ปรับแต่งรอบเฟือง ใช้ปั๊มขับเคลื่อนซาวเออร์ ลิขสิทธิ์ไดกิน แบบเดี่ยวเบอร์ ยี่สิบสอง ของใหม่ทั้งชุด ความยาวโซ่ตัวเดิน หรือชุดตีนตะขาบ สามสิบเก้า ข้อโซ่ ความกว้างใบแทร็ก หกสิบห้า เซนติเมตร เพื่อการลุยงานหนักโดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นนาลม
เนี่ยลมเนี่ยคุณ
หรือนาดินทราย พร้อมถังบรรจุข้าว ขนาดความจุ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัม หรือตันครึ่ง สายพานระบบส่งกำลังต่างๆ ในตัวรถจำนวน สามสิบห้า เส้น โดยใช้สายพานล่องบีตามท้องตลาดทั่วไป ซึ่งง่ายต่อการดูแลรักษาและงานซ่อมที่รวดเร็ว เราหวังว่ารถเกี่ยวข้าวขนาดเล็กจ้าวช้างมีชัย รุ่น Mini TCB สองสี่ศูนย์ จะได้รับใช้พี่น้องเกษตรกรผู้สนใจต่อไป เราจะดูแลรถของท่านเปรียบเสมือนกับเป็นรถของเราเอง จึงมีทีมช่างบริการประจำตลอดฤดูการเก็บเกี่ยวครับ รถเกี่ยวข้าวไทยขนาดเล็ก จ้าวช้างมีชัย รุ่น Mini TCB สองสี่ศูนย์ คล่องตัวใช้งานง่าย ได้งานเร็ว เราเน้นเรื่องขนาด คุณภาพและราคา จึงมีขนาดเล็กกระทัดรัด ใช้งานคล่องตัว ราคาประหยัด เหมาะกับพื้นที่แปลงนาเล็กๆ เพราะมีน้ำหนักเพียง ห้าพันเจ็ดร้อย กิโลกรัม หรือ ห้า ตันเจ็ด เท่านั้น รถเกี่ยวข้าวไทยขนาดเล็ก จ้าวช้างมีชัย รุ่น Mini TCB สองสี่ศูนย์ คล่องตัวใช้งานง่าย ได้งานเร็ว เราเน้นเรื่องขนาด คุณภาพและราคา จึงมีขนาดเล็กกระทัดรัด ใช้งานคล่องตัว ราคาประหยัด เหมาะกับพื้นที่แปลงนาเล็กๆ เพราะมีน้ำหนักเพียง ห้าพันเจ็ดร้อย กิโลกรัม หรือ ห้า ตันเจ็ด เท่านั้น รถกี่ยวข้าวไทยขนาดเล็ก จ้าวช้างมีชัย รุ่น Mini TCB สองสี่ศูนย์ คล่องตัวใช้งานง่าย ได้งานเร็ว เราเน้นเรื่องขนาด คุณภาพและราคา จึงมีขนาดเล็กกระทัดรัด ใช้งานคล่องตัว ราคาประหยัด เหมาะกับพื้นที่แปลงนาเล็กๆ เพราะมีน้ำหนักเพียง ห้าพันเจ็ดร้อย กิโลกรัม หรือ ห้า ตันเจ็ด เท่านั้น รถกี่ยวข้าวไทยขนาดเล็ก จ้าวช้างมีชัย รุ่น Mini TCB สองสี่ศูนย์ คล่องตัวใช้งานง่าย ได้งานเร็ว เราเน้นเรื่องขนาด คุณภาพและราคา จึงมีขนาดเล็กกระทัดรัด ใช้งานคล่องตัว ราคาประหยัด เหมาะกับพื้นที่แปลงนาเล็กๆ เพราะมีน้ำหนักเพียง ห้าพันเจ็ดร้อย กิโลกรัม หรือ ห้า ตันเจ็ด เท่านั้น รถกี่ยวข้าวไทยขนาดเล็ก จ้าวช้างมีชัย รุ่น Mini TCB สองสี่ศูนย์ บ้านเกษตรพอเพียง เลขที่หนึ่งร้อย หมู่ห้า ตำบลบ้านกลับ อำเภอหนองโดน จังหวัดสระบุรี โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม ห้า เก้า เก้า และ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า เก้า หก แปด